สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะจ๊ะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะพาทุกคนทุกท่านมาเที่ยวกราบพระธาตุจอมปิงนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูข้างในว่าสถานที่จะสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะ ไปไปกันได้เลยจ้า อ้าวเราก็ได้เข้ามาตรงนี้แล้วนะพระเอกนั่นก็หันหน้ามาหน่อยจ้าตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ มากับหลานชายสุดที่รักเลยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็เข้ามาในบริเวณวัดพระธาตุจอมปิงแล้วนะจ๊ะ วัดพระธาตุจอมปิงตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ห้าบ้านจอมปิง ตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง มาจากตัวเมืองลำปางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบหกกิโลเมตรนะจ๊ะ พระนางจามเทวีขณะสร้างวัดพระธาตุลำปางหลวงเสด็จแล้วก็ได้มาสร้างวัดพระธาตุจอมปิงอีก จากนั้นวัดก็ร้างไปต่อมาท่าน นันทปัญญาพี่เลี้ยงของพระเจ้า ละกะคำเจ้าติโลกราชเจ้าเมืองเชียงใหม่ได้มาทำการบูรณะซึ่งเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองจุมพิตาราม ท่านนันทปัญญามิ เพื่อนชื่ออ้ายจอมแพร่ทั้งสองได้สร้างวัดพระ ละวัดที่ที่อ้ายจอมแพรสร้างคือวัดจอมปิงลุ่มปัจจุบันนี้วัดที่ท่านนันทปัญญาสร้าง ชื่อวัดจอมพี่เลี้ยงวัดพระธาตุจอมปิงถึงพศ สองพัน ได้เกิดศึกพญายก ทัพมาประชิดเมืองลำปางสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แห่งกรุงศรีอยุธยาเจ้าหมื่น ด้งนครไม่อยู่ไปราชการที่เชียงใหม่เหลือแต่พระนางราชเทวีกำลังตั้งครรภ์เจ้าหานแต่ท้อง ได้แต่งกายเป็นชายออกไปสู่รบ จนกองทัพพญาได้พ่ายไป เมื่อเจ้าหมื่น ด้งนครและเจ้าติโลกราชทราบก็ยก กองทัพจากเมืองเชียงใหม่มาช่วยสถานที่รบเรียกว่ามหาสนุกและได้ฉลองชัยชนะที่วัดนี้พระนางได้สร้างเจดีย์ไว้องค์หนึ่งส่วนสัก สันฐานดัง กองข้าวเปลือกได้ตั้งชื่อวัดเสียใหม่ว่าวัดจอมพิงชัยมงคล จนเพี้ยนมาเป็น จอมปิงในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดู บริเวณข้างใน ตอนนี้ก็ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะจ๊ะของวัดพระธาตุจอมปิง ตามที่ได้เกริ่น อ่า ประวัติให้ให้ทราบกันทั่วหน้าแล้วนะจ๊ะ ถ่ายสถานที่สวยๆงามๆไว้เลยนะลูกนะ ไปเราเข้ามากราบพระในวิหารกัน ถ่ายตากล้องของเราด้วยนะจ๊ะ สุดหล่อจ้ะ นี่ องค์โดยรวมข้างในของภายใน พระวิหารแห่งนี้นะจ๊ะ ซึ่ง เป็นพระวิหารเก่าแก่ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองออกไปด้านหน้านะคะ สวยมากนะคะ ที่ทางขึ้นมาเมื่อกี้นะจ๊ะ อันนี้ภายด้านหน้าออกมาแล้วจ้ะ ดูภาพบรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มมดจะพาให้ไปดู รอบๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะไปเคาะระฆังเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะอ้อมมาตรงนี้ด้านหลังของ อ่าพระวิหารนะคะ ได้เห็นองค์พระธาตุเจดีย์เลยจ้ะ ตรงนี้เป็น องค์ พระแม่จามเทวีนะคะ อันนี้หอพิพิธภัณฑ์จ้ะ เดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยนะคะ สาธุ สาธุ ระหว่างที่มาถ่ายทำนี่ก็ทำท่าทำทางเมฆฟ้าเมฆฝนก็จะมา ก็เลยขอไว้นะจ๊ะ ขอให้ทำถ่ายทำให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ ค่อยมาค่ะ ตรงนี้เป็นวิหารที่เข้าไปดู ช่องตรงที่พระธาตุ ตอนหัวกลับแต่วันนี้ไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่า ฝนมันจะตกจ้ะ มันมืดเลยมองไม่เห็น สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็จะถ่ายภาพโดยรวมให้ดู ตอนนี้บนท้องฟ้านะคะ ดูสิคะ เมฆฝนเต็มไปหมดเลยจ้ะ มา มาด้วยความด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าเลยค่ะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะจ๊ะ เอาละค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็จะขอปิดคลิปลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากทุกคนติดตาม เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วัดพระธาตุจอมปิงที่แจ๋มมดได้เข้ามาถ่ายทำนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบขอขอบพระคุณทุกองค์ทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีจ้า